จ๊ะเอ ยิ้ม อุ้ยคุณปู่เก่งจังเลยกินข้าวได้ มาแอบถ่ายคลิปคุณปู่แล้วโอ้ยกินเยอะๆคุณปู่อ้ำเลย โอ้โหสุดยอด โอ้ยคนเก่ง nunpakdee ค่ะอ้ำโอ้ยตายตายตายมาเป็นกำลังใจให้คุณปู่นะเนี่ย นั่งมองกินได้ไหมเนี่ย <laughs> เออเก่งจังเลยตะเกียงก็ให้มาดูปู่หน่อยก็ว่าเขาไม่มีเวลาเขาไป ทำงานอ่ะกินเยอะๆค่ะโอ้ยน่ารักจังเลยอ้ำ โอ้ยเสียงซูดเลยนะเนี่ย ข้าวต้ม โอ้ยปรุงเก่งนะเนี่ยข้าวต้มปลาเลย โอ้โหนี่อ่ะถ่ายให้ลูกหลานดู คนเก่งนะคะเนี่ย กินเยอะๆค่ะกินเนื้อด้วยโอเคค่ะ เราประเภทถ่ายชอบถ่ายคลิปไง ไม่เป็นไรเนาะถ่าย หนุกหนานนะปู่เนาะ แล้วดูบ้างนะ TikTok ก็มีใน TikTok กับปู่ <laughs> มาให้กำลังใจคุณปู่ค่ะ เสร็จคุณนายแล้วก็มา ก็ว่าจะมาบ่อยๆอะไรเมื่อวานนี้นึกว่า ไม่อยู่ก็เลยไม่ได้มา กินเยอะๆค่ะ มีน้ำไหมเดี๋ยวเอาน้ำให้เอาปะเอาน้ำไหมคะเอากานี่มาแล้วน้ำเย็น นี่ คุณปู่ สุดยอดเลยกินหมดเลยเห็นไหม วันนี้คุณนายก็อารมณ์ดีคุณปู่ก็อารมณ์ดี คนดูแลทางนี้ก็ค่อยอุ่นใจส่วนเราดูแลคุณนายก็อุ่นใจวันนี้ <laughs> สู้กันไปค่ะคุณปู่ โอ้ยวันนี้คุณปู่กินข้าวได้เก่งมากเลยค่ะ กินหมดเลยเห็นไหม ลูกชายซื้อ ข้าวต้มปลามาให้ จะประหยัดไว้กินสองมื้อไม่ต้องเลยคุณปู่กินให้หมดเดี๋ยวกลางวันค่อยบอกจะกินอะไรแล้วเดี๋ยวเขาไปซื้อให้ใหม่ อันนี้เอาน้ำเย็นมาแล้วค่ะโอ้ยน่ารักจังเลย สู้กันไปนะคะคุณปู่ขา อ่ำไปเลย เก่งจังเลยค่ะ กินข้าวต้มปลาหมดเลยสุดยอด นี่ตามด้วยขนมนะคะข้าวหมดไปแล้วจ้า ตามด้วยขนมค่ะ มาแกะได้ไหมแกะให้เอาไหม เออแกะได้แกะเก่งด้วยวันนี้มีขนมอะไรเอ่ยขนมตาลกับขนม ใส่ไส้ กินเลยจ้ะของหวานตามนะจ๊ะ น้ำเย็นด้วย เก่งมากเลยค่ะมานั่งมอง คุณปู่กินให้กำลังใจนะเนี่ยโอ้ยขนมใส่ไส้ค่ะ น้องเขียวก็ไปซื้อมาเมื่อเช้า <laughs> เออดูแลดีมากค่ะอ้ามเออค่อยๆกินนะคะ
ให้ก็ไม่ให้ไหวก็ไม่เป็น
มันทำไมนะไอ้โวมันทำไม
มันไม่เป็น
อันนี้ห่อที่สองนะคะกินค่ะ เก่งมากเลยค่ะ เจ้าโวไปซื้อมา เก่งมากเลยนะ มีโวคอยดูแล